City Hatchback น่าใช้กว่า Jazz เยอะมาก มีสิทธิ์ขึ้นเบอร์1 Hatchback ยาวเลย ความร้อนแรงของ Honda City Hatchback ส่งผลให้ยอดจองรวมของบูธ Honda ที่งาน Motor Expo 2020 สูงเป็นลำดับต้นๆของงานมากถึง 4,508 คัน แต่ทั้งนี้ยอดจองของแต่ละค่ายรถยนต์ในงาน จะใช้กลยุทธ์วิธีใดก็คงไม่มีใครจะทราบได้ แต่ถ้าหากอยากจะทราบยอดขายกันจริงๆแล้วก็ ขอแนะนำให้ไปดูยอดขายที่แจ้งจากบริษัทรถรายเดือน หรือยอดแจ้งจดทะเบียนรายเดือนจากราชการ จะใกล้เคียงกับการขายจริงมากกว่าครับ Honda City Hatchback ในงานนี้ได้รับการตอบรับที่ดีเอามากๆ ก็คือ แทบจะไม่มีเวลาพักหายใจหายคอกันเลยทีเดียวสำหรับรถคันนี้ นั่นเป็นเพราะว่าความเป็นแบรนด์รถยนต์ Honda ที่โดนใจคนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง ถึงแม้ว่า Honda City Turbo ยังมีปัญหาวิกฤตด้านสนิมที่คอยบั่นทอนความเชื่อมั่นไปพอสมควร แต่ผู้ชมและลูกค้าหลายท่านก็คงไม่ได้มองว่าปัญหาสนิมเป็นปัญหาใหญ่อะไรมากมายนัก พวกเขาจึงกล้าตัดสินใจซื้อรถยนต์ตระกูล Honda City กันอยู่ และด้วยความเป็น Honda ที่สามารถนำไปแต่งต่อหรือโมได้ง่ายในกลุ่มวัยรุ่น ก็ยิ่งเป็นตัวส่งเสริมความร้อนแรงของ City Hatchback Turbo เข้าไปอีกครับ สิ่งที่ทำให้ผู้คนสนใจ Honda City Hatchback เป็นอย่างมากก็คือ ทางบริษัทนำ City Hatchback สีเทานมมาโชว์กันจะๆที่งาน และรวมถึงเกรด SV รุ่นรองที่มีการตกแต่งอย่างสวยงาม ซึ่งจะบอกว่าสีตัวถังเทานมนี้มันดูโดดเด่นและเย้ายวนใจพอสมควร และภายในงานก็มีการนำ Honda Jazz รุ่นปัจจุบันมาจอดเปรียบเทียบกันเลย จะพบว่าเมื่อดูเผินๆ Honda City Hatchback ก็แลดูน่าใช้กว่า และคุ้มค่ากว่า Honda Jazz หลายจุดเลยทีเดียว เริ่มจากประเด็นของขนาดตัวถัง เมื่อมองด้วยตาเปล่าจะพบว่า Honda City Hatchback มีขนาดตัวถังที่ยาวกว่า Jazz ในระดับหนึ่ง เพราะมันยาวกว่าตั้ง 300 มิลลิเมตร ถ้าไม่ยาวกว่าก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้วครับ อย่างที่ผมเคยบอกก็คือ กลยุทธ์ของ Honda City Hatchback คือการขยายความยาวตัวถังให้แต่อยู่ในระดับ C-Segment Hatchback แต่แปะป้ายราคาจำหน่ายภายใต้ราคาของรถเล็ก ทำให้ลูกค้าชาวไทยเกิดความรู้สึกคุ้มค่าและความภาคภูมิใจไปในทันที และเมื่อมิติภายนอกกว้างใหญ่กว่า Honda Jazz รุ่นปัจจุบัน ทั้งความยาวและความกว้างตัวถัง ก็ย่อมส่งผลดีต่อขนาดภายในห้องโดยสารอย่างแน่นอน จากการทดลองนั่ง ลองสัมผัส Honda City Hatchback และ Jazz ภายในงาน Motor Expo 2020 จะพบว่า Honda City Hatchback มันมีวัสดุและพื้นผิวสัมผัสที่ดูมีราคา และดูแน่นหนากว่า Honda Jazz ในระดับหนึ่ง ในแต่ละจุดของ City Hatchback ก็จะมีวัสดุบุนุ่มให้เห็นเยอะกว่าด้วยเช่นกันครับสำหรับมิติความกว้างของห้องโดยสารตอนหลังนั้น บอกได้เลยว่าเบาะนั่งตอนหลัง City Hatchback นั่งสบายกว่า Jazz พอประมาณ เพราะตัวเบาะนั่งหลังมีขนาดที่ใหญ่กว่า โดยเฉพาะเบาะรองนั่งด้านหลังที่นั่งสบายกว่า Jazz มากๆเชียวละรวมทั้งมีพื้นที่วางขาที่กว้างกว่า Jazz อย่างเห็นได้ชัด และสามารถนั่งเบียดกันได้ 3 คนสบายกว่าอย่างแน่นอนรุ่น Top City Hatchback RS เป็นเบาะหนังนะครับ ขณะที่ตัว Top Jazz ได้เบาะผ้าเอง และอีกประเด็นที่ทำให้ Honda City Hatchback ดูคุ้มค่ากว่า Jazz ก็คือ มันติดตั้งขุมพลังเบนซินเทอร์โบแบบฉีดตรง 120 แรงม้า แต่แรงบิดเนี่ยปาเข้าไปเทียบเท่ากับรถขนาด 1.8 ลิตรได้แล้ว สมรรถนะการขับขี่ก็ย่อมสนุกกว่าอย่างแน่นอน และยังไม่รวมถึงออปชั่นภายในรถที่เยอะกว่า Honda Jazz ซึ่งก็เข้าใจว่ามันเป็นรถคนละยุคกัน คงจะเทียบด้วยกันได้ยาก ไฮไลท์สำคัญของ Honda City Hatchback ที่สามารถแย่งความสนใจจาก Honda Jazz ในตัวปัจจุบันได้ก็คือ City 5 ประตู ติดตั้งเบาะนั่งหลังแบบ Ultra Seat อันเป็นลิขสิทธิ์ของ Honda มาให้ด้วย ด้วยฟังก์ชันพับเบาะหลังราบเรียบในอัตราส่วน 60-40 หรือสามารถพับเบาะรองน่องให้กระดกขึ้น เพื่อรองรับการบรรทุกพวกต้นไม้หรือสิ่งของที่สูงๆได้ แต่ใช่ว่า Honda City Hatchback จะเป็นรถที่สมบูรณ์แบบเกินร้อยขนาดนั้น รถทุกคันบนโลกใบนี้ย่อมต้องมีความไม่สมบูรณ์แบบอย่างแน่นอน นั่นก็คือ ถึงแม้เบาะนั่งหลัง City Hatchback จะนั่งสบายกว่า Jazz แต่น่าแปลกตรงที่ Honda City Hatchback มีเนื้อที่เหนือศีรษะเนี่ยกลับไม่โปร่งโล่งเหมือนกับนั่งใน City Sedan เลย และแน่นอนว่าความโปร่งโล่งของภายในย่อมแพ้ Honda Jazz ที่มีหลังคาสูงกว่าแบบขาดลอย เพราะความสูงของตัวรถ City Hatchback เตี้ยกว่า Jazz เยอะมากนั่นเองครับ ถ้าถามว่านั่งได้ไหม นั่งได้และไม่อึดอัด แต่ทว่ารถเล็ก Honda รุ่นอื่นๆ กลับทำได้ดีกว่า มันจึงกลายเป็นข้อเปรียบเทียบอย่างช่วยไม่ได้นั่นเอง และอีกประการคือ ตัวเบาะนั่งหลังของ City Hatchback นั้น นั่งสบายสู้ City Sedan ไม่ได้เลย ซึ่งน่าจะเป็นปกติของรถเล็กท้ายตัดที่ต้องออกแบบเบาะนั่งหลัง ให้รองรับทั้งผู้โดยสาร และการพับเบาะอเนกประสงค์ แต่ทว่าพูดอย่างเป็นกลางแล้วในภาพรวมของ City Hatchback เนี่ย ก็ถือว่าเป็นรถที่พยายามตอบโจทย์ความต้องการในประเทศกำลังพัฒนาเป็นอย่างยิ่ง ทั้งภาพลักษณ์ภายนอก ความกว้างขวางของภายในห้องโดยสาร ลูกเล่นอรรถประโยชน์ก็มีครบครัน ภายใต้ราคาจำหน่ายที่ไม่เกินไปจาก Honda Jazz ไปมากนั่นเอง และคิดว่า Product ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งในกองทัพหลักของ Honda เมืองไทยอย่างแน่นอนครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ